สวัสดีครับ พบกับผม UNGM Channel วันนี้ผมจะมารีวิวขนมที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับ มันคือ mini koala นี่เอง มันคือลูกอมครับ ลูกอมรสโค้ก ของอะไรเนี่ยแหละครับจำไม่ได้นะ ขายอยู่ที่เซเว่นตอนนี้ประมาณราคาหกบาทนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้นตอนไหนก็ไม่ทราบเพราะมันอร่อยมากนะครับ ผมถึงกับซื้อทุกวันเลย วันละสองกล่องก็หมดทุกสองกล่องเพราะว่าเพื่อนขอกินหมดนะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทย บางที่อาจจะไม่มีก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะมันอร่อยคนเด็กซื้อกินหมดเลยนะครับ นะ อันนี้หมดแล้ว เพราะมันอร่อย จบการรีวิว mini koala แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่กับ UNGM Channel ในคลิปต่อไปนะครับ กด Subscribe ไว้เพื่อดูว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ นะ ขอลาจากกันตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ